เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันนี้มาจากหนังสือกุญแจแห่งการเป็นสาวกที่เกิดผลของพระเยซู ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้คือ ความเชื่อเป็นของประทานจากพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 8 ถึงข้อ 9 กล่าวว่า ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หามิได้ เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ คุณผู้ฟังคะ เราเกิดมาด้วยความสามารถที่จะมีความเชื่อในพระเจ้าได้ ความเชื่อนี้นะคะเป็นของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งทำงานในชีวิตของเราและหันเราเข้าหาพระเจ้า ตั้งแต่เริ่มแรก เมื่อเราตอบสนองและฟังพระเจ้าชีวิตของเรานะคะ ก็เปิดรับของประทานล้ำค่านั่นก็คือความเชื่อ ซึ่งทำให้เราสามารถไว้วางใจในพระเจ้าและรับพระเยซูในฐานะพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา คุณผู้ฟังที่รักคะ ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมีฤทธานุภาพที่ทำงานในชีวิตของเรา ให้เรามีความเชื่อและยินยอมรับพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดๆขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานพระวิญญาณเข้ามาทำงานในชีวิตของพวกเรา ให้เราได้หันหน้าเข้าหาพระองค์มีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ พวกเรายินยอมรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเชื่อฟังปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้มีความเชื่อและวางใจพระองค์เหนือธรรมชาติ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ